สำนักงานเกษตรอำเภอลอง ภูมิใจเสนอ เกษตรลองพาทัวร์ อี พี สี่ ส้มโอเมืองลอง ส้มโอคุณภาพ ด้วยมาตรฐาน GAP
สวัสดีครับ วันนี้เกษตรลองพาทัวร์ อี พี สี่ อยู่กับผม นายสราวิทย์สายมงคล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอลองครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนส้มโอของคุณจำเนียรทินวลครับ หมู่ที่ สี่ ตำบลแม่ปาน อำเภอลอง จังหวัดแพร่ครับ ซึ่งสวนส้มโอได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ถึงทำให้สวนส้มโอแปลงนี้ได้รับรองมาตรฐาน GAP ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจำเนียรทินวลนะคะ สวนส้มโอสวนนี้ปลูกได้หกปีแล้วค่ะ
อยากทราบว่าพี่มีวิธีการปฏิบัติยังไงบ้างครับ ถึงทำให้แปลงส้มโอของพี่ผ่านการรับรองมาตรฐานทั้งแปดข้อครับ
ข้อแรกก็คือแหล่งน้ำสวนของพี่ได้ใช้แหล่งน้ำมาจากอ่างปานหลวงนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำที่มีเกษตรกรส่วนใหญ่ใช้ทำการเกษตร ซึ่งไม่มีการปนเปื้อนของวัตถุอันตรายหรือสารเคมีค่ะ พื้นที่ที่ปลูกส้มโอแปลงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากแหล่งชุมชน แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้โรงพยาบาล อุตสาหกรรม บ่อขยะ รวมถึงไม่เคยเป็นพื้นที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์มาก่อน จึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่ใช้ปลูกส้มโอตามหลักของ GAP ค่ะ
ข้อที่สามในส่วนของวัตถุอันตรายทางการเกษตร ส่วนของพี่มีการใช้อย่างไรบ้างครับ
ก็จะมีการใช้สารเคมีบ้างช่วงแมลงลงเยอะๆนะคะ ใช้ในปริมาณน้อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับน้ำหมักชีวภาพค่ะ
ในส่วนของการจัดการคุณภาพผลผลิตก่อนการเก็บเกี่ยว พี่จำเนียรมีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
จะใช้หลักตามปฏิทินการปฏิบัติการดูแล ห้าสิบสอง สัปดาห์ของกลุ่มแปลงใหญ่ส้มโอเมืองลองเพื่อให้ได้ผลผลิตคุณภาพค่ะ
การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว พี่จำเนียรมีวิธีอย่างไรบ้างครับ
คือการเก็บเกี่ยวผลผลิตของเราที่ดูตามอายุความเหมาะสมของผลผลิตที่มีคุณภาพนะคะ ตามความต้องการของตลาดค่ะ
หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้ว ในส่วนของการพักผลผลิตพี่จำเนียรมีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
ก็นำมารวบรวมไว้บริเวณนี้นะคะ ซึ่งเป็นที่ยกสูงค่ะ แล้วก็ป้องกันการปนเปื้อน
สำหรับข้อที่เจ็ดในส่วนของเรื่องสุขลักษณะส่วนบุคคลครับ พี่จำเนียรมีวิธีการจัดการตัวเองอย่างไรบ้างครับ
ถ้าเกิดว่าในสวนนะคะ มีการใช้สารเคมีก็จะแต่งกายมิดชิดนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยการสวมหน้ากากสวมถุงมือค่ะ
ในส่วนของการบันทึกการปฏิบัติงานในแปลง พี่จำเนียรมีวิธีการบันทึกอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าครับ
มีการบันทึกข้อมูลทุกขั้นตอนนะคะ เรื่องการใช้สารเคมีปริมาณผลผลิตรายรับรายจ่ายในการวางแผนในฤดูกาลผลผลิตครั้งต่อไปค่ะ
และผลผลิตของสวนพี่จำเนียรจะออกในช่วงไหนครับ
ค่ะ ผลผลิตจะออกตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎานี้ไปจนถึงเดือนกันยานะคะ
อืม รสชาติดีมากเลยครับ หากผู้บริโภคท่านอื่นต้องการชิมลิ้มลองรสชาติของส้มโอสวนพี่จำเนียรสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
ค่ะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง หนึ่ง สาม สี่ แอดไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้
ขอบคุณพี่จำเนียรเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สำหรับเกษตรลองพาทัวร์ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะวันนี้ผมขอตัวไปชิมส้มโอที่เหลือก่อนนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ